สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูทีมงานดำกรีนหรือว่าไอ้หำเสียก มาเคลียริ่งโดมที่ บ้านกวดครับ ใช้โคเบโก้ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่น เอ็กซ์ เอ็ม นะครับหรือว่าตัวนี้รุ่นแปด เป็น เอ็กซ์ เอ็ม นะครับจริงๆก็ดำกรีนก็จะรีวิวตลอดนะครับ วันนี้ผม อ่าบังเอิญว่า มาทำงานโรงเรียนครับนะช่วยโรงเรียนไป เคลียริ่งโดมนะครับ รอบๆเพื่อจะ ให้ นักเรียนได้ ยืน กันแดดกันฝน หรือว่าทำกิจกรรมนะครับ นี่โดมยังใหญ่เลย ก็ รับจ็อบหนึ่งวันน้องเหมากันไปเลย ส่วนค่าเหนื่อยก็ไม่เท่าไรครับนะช่วยกันไป กับ โกเบโก้ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่นสิบ อ่ารุ่นแปดนะน้อง เอ็กซ์ เอ็ม เห็นไหมก่อนที่จะกระโดดเป็นรุ่นสิบเอ็ดนะ โอ้โซ่เป็นคลื่นนะตัวนี้ เดี๋ยวต้องสั่งโซ่ให้ไอ้หำเสียกหน่อย นี่ครับโดมทำสวยเคลียริ่งรอบๆแล้วแต่จะสั่งครับเอายังไง นะครับ ใช้เครื่องมิซูนะน้อง อ่า เอ็กซ์ เอ็ม นี่จะน้ำหนักอยู่ที่สิบ สิบสามตันครึ่งนะครับ ประมาณนี้จะจะเบากว่ารุ่นสิบเอ็ดนะ สิบเอ็ดจะสิบ สิบสี่ตันสองครับนะ อ่าพุ่งกี่พอกันครับ ศูนย์จุดหกศูนย์ ลูกบาศก์เมตร ช่วงล่าง แอล ซี นะครับไบเทค อ่าเจ็ดสิบเซน roller เจ็ดตัวครับ carrier สองตัวกาดข้างละตัว อ่า ใช้เครื่องมิซู อ่า ดี โอ ซี เอฟ อาร์ นะครับเป็นสี่สูบนะครับ สี่สูบเทอร์โบ อ่า Direct Injection นะครับเก้าสิบสามพลังม้า ปั๊มก็ เค สาม วี โอ้อาจจะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวจับมุมมัน ดูให้สว่างสว่างหน่อยพี่น้องหามุมหามุมหาหาหามุมสวยหน่อย นะครับ ตัวนี้ก็รู้กันนะครับก็ยังยังยังผ่อนอยู่นะเดือนละสามหมื่นครับ ตะตุงยังผ่อนอยู่วันละพันเนี่ย รู้สึกว่าแกจะดาวมาสักล้านหนึ่งนะครับนะ แล้วก็ทำงานทำงานออกออกทริปทุกวันครับโอ้ โซ่เป็นคลื่นแล้ว โซ่ก็ไม่แพงครับอยู่สองหมื่นนิดๆนะเอออาจจะไปถึงนะพี่น้องหมื่นหมื่นกว่าบาท โซ่นี่หมื่นประมาณหมื่นเจ็ดครับนะ ข้างละหมื่นเจ็ด ชั่วโมงบินอยู่ที่หมื่นสองพันครับหมื่นสองพันอ่ะ นี่เราขับโดยไอ้ น้องเต้ยครับน้องเต้ย แล้วก็ท่านใดที่ต้องการ อ่าโรงเรียนหรือว่า หน่วยงานไหนต้องการทำสร้างโดมครับนะ ต้องการสร้างโดมอ่านี่เป็นตัวอย่างน้องตัวอย่าง ต้องการสร้างโดมนะครับ โซนภาคอีสาน เดี๋ยวจัดให้ครับ อยู่ที่ โดมนี่อยู่ประมาณพัน พันหกร้อย พันหกร้อยตารางเมตรหรือเปล่าประมาณนี้ครับนะ อ่ะเดี๋ยวมาอยู่อีกมุมหนึ่งครับมัน มันย้อนแสงนะ เดี๋ยวเออเออ อ่ะดูมุมนี้ดีกว่า เอ้รีวิวยากโอเคครับ เนี่ย หมื่นสองพันชั่วโมงชั่วโมงการบิน แล้วก็มาประอ่า เดี๋ยวจะต้องเอาดิน อ่า ใส่รอบๆครับนะ ช่วงนี้ปิดเทอมก็ ไม่มีนักเรียนนะก็จะก่อสร้างได้ง่ายหน่อย นะครับ ท่านใดนะครับหรือว่าโรงเรียนไหนต้องการสร้างโดมนะครับ ตัวนี้อยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตรนะ อ่า เบ็ดเสร็จนะพี่น้องเบ็ดเสร็จนะผมจะบอกให้นะครับ อ่าถ้าโครงสร้างนี่ โครงสร้างนี่ทั้งสันไทยแล้วก็โครงเหล็กนะ อยู่ประมาณสามล้านนิดๆนะครับเดี๋ยวเราจะไปสร้างให้นะครับสามล้านนิดๆแต่ถ้ารวมทั้งเสาทั้งพื้นก็ ทุกอย่างเลย อยู่ที่ ประมาณห้าล้านนะพี่น้อง ห้าล้านก็สอบถามชาติเจริญทรัพย์ได้ครับนะ นี่ครับศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ใครจะสร้างโดมนะครับ โรงเรียนไหนที่มีทุนหรือว่า ต้องการสร้างครับบอกได้ นะ อาจจะท่านจะขึ้นเสาเองก็ได้นะครับหรือว่า จะให้เราทำให้หมดก็อยู่ประมาณสัก ประมาณห้าล้านครับนะ จัดให้หมดเลย นะครับหรือว่าจะให้ขึ้นแต่โครงครับขึ้นโครงเหล็กเสาท่านขึ้นเอง อ่าเหล็กกับสันไทยนะครับ ก็อยู่ประมาณสามล้านนะครับเดี๋ยวไปทำให้นะครับพี่น้อง จัดให้เลยนี่ครับตัวอย่าง ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง แต่ถ้าต้องการโกเบโก้ก็อาริยะจัดให้ครับ ปัจจุบันเป็นรุ่นสิบเอ็ดแล้ว รุ่นสิบเอ็ด สิบเอ็ดใช้ สี่ เจ เจ เค เจ็ด วี Nat Jesco อันนี้ใช้มิซูครับ มิซูนี่พลังม้าจะเยอะนะ ก็พอปานพอๆกันนะเก้าสิบสามแต่นั้นก็แปดสิบเก้า นี่ก็มีงานทุกวันครับ มีงานทุกวันอยู่ เห็นได้ว่ามีพนักงานทาสีทาสีโดมครับนะ อยู่ที่ห้าล้านนี่ทำให้หมดเลย ทำให้ทุกอย่างเลยครับถ้าห้าล้านแต่ว่าถ้าโครงสร้างอยู่ประมาณสามล้านนะครับ เออ ดูหลายๆมุม ฝั่งนี้มืดไหม โอ้ได้ครับนะ ปรับรอบครับปรับรอบโดม แล้วแต่ชื่นชอบเดี๋ยวต้องเพิ่มดินอีกเนี่ย หมื่นสองพันชั่วโมงก็ยังเปรี้ยครับเครื่องยนต์ยังไม่เคยแกะน็อตนะ ยังไม่เคยแกะน็อตครับ เอ็กซ์ เอ็ม เอไอ้หำเสียกไปใส่เนาะคือพอเห็นนี่ นะครับ เครื่องยนต์ ของไม่ดีครับของไม่ดี ปรับรอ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 บโดม คนทาสีก็ทาไป นี่ครับ เบ็ดเสร็จประมาณห้าล้านนี่จัดให้ครบชุดครับทั้งไฟทั้ง คือใช้ได้เลยครับโดม แต่ถ้าโครงสร้างกับซันไทยก็อยู่ประมาณสามล้านนะครับสอบถามได้ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สองนะครับ หรือว่าท่านใดต้องการรถขุด จัดให้ด้วยครับ แม่ เค สาม วี ก็ยังมีดังอยู่นะ โอ้ แกบอกประหยัดดีครับใช้ดี นี่ขนาดซื้อซื้อมามือสองนะ <laughs> แต่ก็ แกก็ได้เงินดีอยู่ครับนะ อย่างวันนี้ก็ทำงาน งานเหมาครับเหมาทั้งวันเลย เหมาจ่ายน้องเหมาจ่ายนี่ โอ้โดมนี่สวยมากเลย เดี๋ยวมีกี่เสานะนับก่อน นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้สิบยี่สิบนะครับยี่สิบเสา ยี่สิบเสาก็ ดูสวยดีครับแต่ว่า ถ้าท่าน อยากได้โดมที่ ราคาไม่สูงเท่าไหร่ครับนะไม่สูงเท่าไหร่ ราคาไปได้ครับนะ เสร็จนี่อยู่ประมาณห้าล้านนี่ทำให้เลยครับนะ ดูเดี๋ยวก็จะได้ใช้งานพี่น้องเปิดเทอมก็ใช้งานได้เลย ส่วน เอ็กซ์ เอ็ม ก็โอ้ คันนี้ยังใช้เซ็ตช่วงล่างใหม่ครับเปลี่ยนโซ่เปลี่ยนโซ่ก็ประมาณสัก อ่าสองข้างนี่ประมาณสามหมื่นห้าแล้วก็น็อต น็อตก็ตัวประมาณสิบห้าบาทครับนะ สามหมื่นห้าเป็นสี่หมื่น สี่หมื่นก็ใช้ได้ครับนะ สี่หมื่น sprocket ก็ roller ก็ธรรมดาครับนะลูกไหนเสียก็ ตีไปสี่หมื่นห้าหมื่นค่าช่างหกหมื่นครับนะเซ็ตช่วงล่างประมาณหกหมื่น จบครับ หกหมื่นก็ใช้ยาวไปสัก นู่นแหละครับสี่ฤดูกาล สบายสบาย <laughs> น้องเต้ยขับเองต้องระวังนะ ระวังเสานะ ห้าล้านนี่จัดให้เลยครับโดมชุดใหญ่ ไฟกระพริบ รับทำโซนภาคอีสานหรือว่าจะ ภาคกลางภาคใต้ก็ ตะวันออกก็ต้องดูก่อนครับดูก่อน ถ้าไกลก็บวกเพิ่มนิดหน่อย แต่ทีมงานก็ทำถูกครับทีมงานนะครับ ไม่ไม่แรงไม่แรงราคาไม่แรงนะ อันนี้ ทำแค่โครงสร้างกับ กับหลังคาครับหลังคานะ วันนี้ป๋าตุงรับเงินสบายๆครับนะ วันนี้หักค่าใช้จ่ายก็น่าจะเหลืออยู่ประมาณสัก ห้าพันครับนะเอาแล้ว มาช่วยโรงเรียน สี่ห้าพันก็เอาแล้วครับนะ สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง จบด้วย โคเบลโก้ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่น เอ็กซ์ เอ็ม ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ